สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Preem_TNT4 นะคะ วันนี้นะคะก็จะมา ไม่ได้มารีวิวนะคะ ก็จะมาบอกว่า เราจะ เลิก ออก แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ เลิกเป็นโอตะนะคะ ก็คือแบบ จะขอ หยุดเป็นโอตะเลยนะคะ เพราะว่า ก็หยุดเป็นโอตะ <laughs> โอตะนั่นก็คือ แบบ ไม่ซื้อของไม่ทำอะไรเกี่ยวกับ BNK นะคะ แต่ว่าได้แค่แบบ ชมว่าเขา ออกเพลงใหม่อะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดตามแบบขนาดนั้นอะ เพราะว่ามัน ก็ไม่รู้อะคือแบบตอนนี้มันก็มีวงหลายๆวงอะที่ เราเปลี่ยนใจชอบนะคะ เอาง่ายๆคือแบบ ไม่ได้แบบเรียกว่า ไปแบบเหมือนคล้ายๆเจ้าชู้อะเข้าใจปะก็ไปแบบชอบวงอื่นนะคะ แทนก็ ถ้าคนที่เป็นแฟนคลับอะก็ไม่ต้องมาด่านะคะ เพราะว่า เอาง่ายๆดีกว่าคือแบบ ออกจากวงการการเป็นโอตะนะคะ ก็คือแต่ว่าของพี่ปานของใครพี่ไข่หวานอะไรเงี้ยเราก็ยังคง เก็บไว้อยู่นะคะ ไม่ได้เอาไปขายอะไรนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นคนอื่นไม่แน่นะคะ อาจจะไปเอาไปให้พี่คนอื่นอย่างเช่นเนี่ย คือเราเนี่ยอันเนี้ยแป๊บนึงนะ อย่างเช่นอันเนี้ย อันนี้คือ งงใช่ไหมว่ามันคืออะไร อันเนี้ยก็จะเป็นของขวัญที่เราจะไปให้พี่นะคะ ที่ขึ้นม.1 นะคะ ก็คือเขาชื่อว่า ไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะคะ งั้น ก็คือเป็นพี่ที่สนิทคนหนึ่งนะคะ ชอบคุยด้วยกัน ชอบเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย เคยเจอกันที่โรงเรียนแต่ไม่เคยคุยนะ คือแบบเอาง่ายๆว่าอายอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือ ไม่ใช่พี่น้องแบบ สนิทแบบ ก็สนิทแบบคุยกันเลยอะคุยกันเลยอะ ก็ ไม่ใช่พี่แท้นะ เขาไม่ใช่พี่แท้ของเรานะ แต่ว่า ก็แบบอยู่โรงเรียนเดียวกันไงก็สนิทกันไปแล้วนะก็คือพี่เขายังติดตามวง BNK อยู่ แต่ว่าพี่เขาก็ไม่ได้เป็นแบบ คือเขาก็มีพวกโฟโต้เซตแผ่นรองแก้วอะไรของเขานะ แต่ว่า พี่เขาก็แบบ ยังโอตะอยู่แหละยังไม่เหมือนเรานะคะที่ออกจากวงการไปเลยอะไรอย่างนี้นะ พี่เขาก็แบบยังชอบอยู่แหละยัง เป็นส่วนน้อยอยู่แต่ว่าเขาก็ชอบวงอื่นเริ่มชอบวงอื่นไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังแบบถ้าเราให้เขาก็เอาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ไปดูไลฟ์สดเขาก็ไปทักเขาว่าจะเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยให้ฝากน้องของเขาน้องของเขายัง คือเพิ่งขึ้นป.6 นะคะ แต่ตอนนี้เรา ยัง <laughs> อายุน้อยอยู่เลยนะคะก็ ประมาณนั้นก็เลย อยากให้พี่เขาเอาง่ายๆนะ ในนี้ก็จะมี close up รุ่น2พี่ดีนี่ แล้วก็เป็นมายูฟู เซจาบาจาแล้วก็ของใครวะ ของใครอีกอะ <laughs> จำไม่ได้แล้วเนี่ยมึนและอื่นและ รู้สึกว่าจะให้แค่2อันปะ จำไม่ได้เหมือนกันอะ แล้วก็มีเข็มกลัด1อันแล้วก็ ใบคำอวยพรนะคะสำหรับขึ้นม.1 นะคะก็นะ นี่เลย อยู่ในนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่สงสัยนะคะว่าตอนนี้เรายังชอบวงอะไรอยู่ก็คือ1เลยวง Trinity นะคะก็คือมาจากโปรเจกต์ 9 by 9 นะคะแต่ตอนนี้จบโปรเจกต์แล้วนะคะก็คือแยกย้ายนะคะออกไปทำงานกันปกติแล้วนะคะ ซึ่งเราชอบ Ice Paris มากนะคะพี่ไอซ์นะ ก็ แต่เขาก็ไม่ได้ย้ายมาอยู่วง Trinity นะจริงๆแล้ว วง Trinity อ่ะนั่นแหละมันจะเป็นวงที่มี3คนนะคือเราก็ไปดูมามั่งแล้วนะคะ มีอยู่3คนนะคะก็จะมีเดิร์ดแจ็คกี้ปอเช่นะคะแต่ว่าพี่เจมส์ก็ได้เข้ามาอยู่ในวง Trinity ด้วยไงแล้วก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาเข้ามาทำอะไรหรือว่าอยากเข้าก็เลย กลายเป็นวง Trinity อะไรเงี้ย เรื่องชื่อวง Trinity นะคะก็คือ พี่ ปอเช่มั้ง พี่อะไรสักคนเนี่ยแหละตั้งชื่อว่า Trinity แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะคะที่ตั้งว่า TNT นะคะก็เป็นตัวย่อนะคะก็คือชื่อตรงกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วก็ตอนนี้ก็ Trinity แล้วก็ไป วงอะไรอ่ะ ก็คือไม่ใช่วงอ่ะก็คือก็ยังชอบพี่ไอซ์พาริสกับพี่เจเจนะคะ ตอนนี้แต่ว่าถามว่าในวง Trinity ชอบใครชอบพี่เติร์ดนะคะ ถ้าให้เรียงลำดับ1 ถึง 3ในวง Nine by Nine คือ1เลยชอบไอซ์พาริส2พี่เติร์ดลภัส แล้วก็3พี่แจ็คกี้จักรินนะคะก็คือชอบ3คนนี้มาก แล้วก็ยังนึกไม่ออกเลย ตัวเองชอบวงอะไรอีก ที่เงียบไปนี่นึกอยู่นะ <laughs> โอเคงั้นก็ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมนะคะงดดราม่านะคะแล้วก็งดด่ากันเนาะ บ๊ายบาย